นี่ดอกไม้ตามธรรมชาติ ในวัดป่าพลาญจิก เป็นภาพที่สวยงามตามธรรมชาติ เป็นภาพธรรมชาติ เป็นภาพที่น่าสนใจตามธรรมชาติ เราเห็นดอกไม้ตามธรรมชาติแล้ว เราควรพิจารณาตามธรรมชาติ ธรรมชาตินั้นเป็นได้ทุกอย่าง ธรรมะเหมือนกัน ถ้าเรารอบรู้ ก็รู้ได้ทุกอย่าง ตามที่เราจะรู้ได้ ตามสติปัญญาของเรา ตามที่เราจะศึกษาหาความรู้ ถ้าเราฉลาดในธรรมะ บรรลุธรรมะ เราจะมีปัญญารอบรู้ในธรรมะ เพื่อระงับดับกิเลส เพื่อพ้นทุกข์ดับทุกข์ตามธรรมชาติ